คุณหมอคุณทำอะไร คุณจะมาไซผมทำไม แหมคุณหมอไม่ค่อยจ่าซะเท่าไหร่เอ้ยบีบีไปช่วยหมอบีจะไปช่วยมันผุดขึ้นมาจากใต้ดินทำไมอ่ะอุตส่าห์ฝังกบไว้อย่างดีเสียดายไปอ่อยเพื่อนไม่ได้มันติดสถานะทางสังคมว่างจังเลยครับขออยู่ด้วยหน่อยเตอร์ด้วยกันจากระยะไกลนี่มันดีจริงๆ Take your seat seat ที่ไม่ได้แปลว่าที่นั่งแดงดีมากเลยจ้ะเบบีเอาซะพี่ขาวอ่อนเลย เอาละค่ะก็โหลดเข้า map กันเป็นที่เรียบร้อยนะคะกับ map นครที่ไม่เคยหลับไหลในที่สุดค่ะวันที่เรารอคอยวันที่เน็ตของเรามันเลิก ping หลังอัปเดตเนี่ยโอ้ยแต่ก็ไม่ใช่แค่นั้นนะคะในที่สุดแจ็คก็โดนปรับสักทีส่วน hunter ใหม่เนี่ยเห็นว่าเขาน่าจะได้เข้า แปด วี สอง อาทิตย์หน้านะรอเล่นทีเดียวตอนนั้นก็ได้ละมั้งวันนี้เรามา enjoy กับอีตาแจ็ค skin แกรี่คนดีคนเดิมของเรานะคะ โอ้เพื่อนเราได้ไวเจียแป๊บนึงนะเพื่อนเรายังหาเซอร์ไม่เจอเลยเป็นไอเด็กนะไอเด็กกับใครอะเดี๋ยวนะไอเด็กหมอแล้วก็น้องนายอีฟโอเคเอาหมอก่อนละกันอ้าวอ้าวภาพค้างโอ้ประสบการณ์การเล่นเกมของฉันแต่ละมื้อแต่ละ day เผลอเปิดแท็บอะไรค้างไว้อีกอะเนี่ยคุณหมอคุณทำอะไร คุณจะมาไซผมทำไมแหมคุณหมอไม่ค่อยจ่าซะเท่าไหร่อย่ามาอ่อยผมหยุดเดี๋ยวนี้
ตอนนี้เมียผมอยู่คุณก็เห็นไม่ใช่เหรอคุณหมอยังจะมานัวๆใสๆผมอีกเดี๋ยวเมียผมก็เข้าใจผิด
เฮ้ยและการที่คุณทำแบบนี้ผมจะกุมขังคุณไปที่ห้องใต้ดินแต่เครื่องเมื่อกี้เครื่องข้างบนเมื่อกี้เราเห็นนะลูก้านะลูก้าปั่นอยู่กับน้องนายอีฟนะเอ๊ะผมผมไปง้อเมียผมก่อนบีอย่าเพิ่งไปจูจีกับชายคนอื่นสินี่เนี่ยตัดสัญญาณแอปหาคู่ แล้วก็ปาหมอกเสี้ยวออกไปจะได้เดินไวๆนะคะมีหมอกเสี้ยวแล้วดีดีปล่อยเบบีเราไปก่อนของอร่อยต้องเก็บไว้กินตอนสุดท้ายจะว่าไปเราลืมเซตปุ่มหมอกเสี้ยวแฮะคือมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกแต่แบบว่ามันแค่ไม่ถนัดเฉยๆอย่างน้อยๆก็น่าจะไปปรับให้มันอยู่ปุ่มเมาส์ขวาอ๋อเอ๊ะลูก้ามันจะวิ่งไวค่ะฮะ เอาหลงอ๋อ <laughs> เมื่อกี้นั่งอยู่ซอยซ้ายปะโอ้ยอับอายขายขี้หน้าหลงแบบงงๆเฉยเลยแบบนี้คนก็รู้หมดสิว่าเราปาหมอกแบบอาศัยความรู้สึกไม่อาศัยการมองเห็นเซอร์ลูก้าจูหยุดจับได้คาหนังคาเขาแล้วยังจะมาวิ่งหนีอีกโอ้ยประสบการณ์ปาหมอกทะลุไม้มันเป็นอย่างนี้นี่เองรู้สึกตัวเองเก่งขึ้นมาทันใด <laughs> ถึงจริงๆมันจะ basic มากก็เถอะว่าแต่เมื่อกี้ปาแค่หมอกเสี้ยวก็น่าจะได้เหมือนกันหรือเปล่ามันก็แค่เกณฑ์หมอกเกณฑ์เดียวอย่าไปเครียดเลย Here is your rocket แฉเอ้ยบีบีไปช่วยหมอบีจะไปช่วยมันผุดขึ้นมาจากใต้ดินทำไมอ่ะอุตส่าห์ฝังกบไว้อย่างดีหมอไปไหนแล้วอยู่ชั้นใต้อ๋อ Hello บีของผมช่างเป็นคนจิตใจดีซะจริงๆเลยอ่ะหมอยืนนิ่งอีกละขอบคุณเทพปั๊ม skill แล้วกันอย่าเพิ่งล้มนะอย่าเพิ่งล้มนะขออีกสักที skill เต็มแล้วขอบคุณครับว่าแต่แจ็ค skill เต็มมันทำอะไรได้นะหายตัวไวขึ้นหรออืมไม่แน่ใจแฮะปะหมอไปนั่งเก้าอี้ขี้เกียจจับลงห้องใต้ดินแล้วมานั่งข้างบนนี่แหละ
เอ้ยทำอะไรน่ะไอ้แจ๊คเป็นเพื่อนฉันนะเว้ย
โหไม่เอาหน้าเบบีก่อนหน้านี้ก็ไม่เห็นหรอว่าเขามาอ่อยผมอ่ะ
แล้วมันใช่เรื่องที่แกจะไปตีเขาไหมล่ะ
ใช่สิเบบีพี่เป็นฮันนะไอเด็กคนนี้มันโดนไอแจ็คตามใจจนเคยตัวแล้วเว้ยเราอะห่วงพี่บ้างก็ได้มีปืนหรือเปล่าเบบีไม่มี นาอีฟจะไปช่วยลูก้าต่อโอ้โหเมื่อกี้เห็นหน้าจอสะบัดไม่ใช่อะไรนะคะเมาส์ลื่นมาหมอไปนั่งเก้าอี้แล้วบินไปแตะขอบฟ้าถึงแม้ว่าโชคชะตาจะไม่เข้าใจลูก้าโดนช่วยไปแล้วแต่นางวิ่งไปไหนเนี่ยปล่อยนางไปก่อนแล้วกันแวะซื้อของก่อนเดี๋ยวไม่ได้ซื้อแล้วก็โอ้โหตรงนั้นนอตันไล่อย่างขมักเขม้นอุ้ยผมเป็นเซอร์ตานี้ผมหมอบอะ hunter หล่อเกินไปครับไม่มีแรงจุกเลยขาอ่อนไปหมดเขาไล่ใครอยู่อะนักจิตหรอแต่ก่อนหน้านี้เราเห็นเขาโดนกระดาษไอเด็กผลักนะว่างจังเลยครับขออยู่ด้วยหน่อยระบบมองเห็น hunter ด้วยกันจากระยะไกลนี่มันดีจริงๆ
เมื่อกี้ไม่ได้ตีว่าวนะคะ แค่ตีให้เพื่อนเห็นเฉยๆว่าเรามา จริง เชื่อไม่ได้ว่าวเลย
อ่ะแล้วตรงนี้ก็ยังปั่นอยู่นะก่อนหน้านี้จำได้ว่าพวกนางทำเครื่องแตกอยู่แต่ก็ยังปั่นต่อเนาะโอ้ยโดนไว้มีคนกดหุ่นไหมเอ้าโอเคความผิดเราเองแหละที่ตีถอยหลังไอ้แจ็คมันก็สั้นอยู่แล้วโอ้ยอ้าวเอด้าโจทย์เก่าเพื่อนเรานี่นะต้องไปเก็บงานซะหน่อยแล้วอ่ะเรียบร้อยเสียดายไปอ่อยเพื่อนไม่ได้มันติดสถานะทางสังคมจะเดินผ่านเพื่อนก็ต้องทำตัวเป็นแมนเฮ้ยไงเพื่อนฉันเก็บโจทย์เก่านายให้แล้วนะ <laughs> ปล่อยเอด้าไว้ก่อนเพื่อนเขาอยู่แถวนั้นน่าจะช่วยเราเฝ้าได้เราไปดูไอ้คนปั่นดีกว่าเครื่องตรงนี้เห็นสั่นทั้งสองเครื่องเลยแต่เครื่องนั้นเสร็จก่อนมาไม่ทันโอ้แล้วไอ้คนปั่นเครื่องตรงนี้ก็รู้ซะด้วยว่าเรามาไอ้เราก็เดินแบบมีจุดมุ่งหมายสุดๆไม่มองรอบข้างเลยจะวิ่งไปช่วยนักจิตหรอไม่น่าทันมั้งใครเอ่ยฮะลูก้าผัดพรากกันมาตั้งแต่ต้นเกมไอ้เวลาที่ควรจะเดินตีถอยหลังอะไม่เดินตีถอยหลังอะไรเนี่ยไปไหนข้างล่างข้างบนข้ามหน้าต่างสักทางนึงโดดรูโอเคโดดรูอุ้ยพี่ไม่ต้องโอ้ขอบคุณครับผมอุ้มให้แล้วกันนะครับเอาไปวางตรงนั้นเลยกันเพราะตรงนี้มีเก้าอี้แล้วน่ะผมว่าตรงนั้นมันอาจจะมีสักคนหนึ่งหรือผมอาจจะคิดไปเองหูขึ้นไหมหูขึ้นเอ๊อยู่ไหนวะเดี๋ยวนะอ๋อนั่นไงเห็นแล้ว
เบบีอยู่นี่เองผมตามหาคุณตั้งนานเนี่ย
ตามหาบ้าอะไรก็แค่บังเอิญมาเจอเฉยๆไม่ใช่หรือไง
เบบีไม่เอาหน้าไม่งอนแล้วนะคนสวยพี่ก็ต้องทำงานหาลูกหาเพื่อครอบครัวของเรานะเบบี
ไปเรารีบหนีจากไอ้แก่เลยขอบใจจะไป
เพื่อนเราน่ากลัวมากโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้มารุมมาตุ้มกันที่กลาง map มารุมตุ้มกันที่กลาง map เออเอออีกสักทีเออ มีน้ำหอมมาสองจ่ายหนึ่งไม่เป็นไรเพื่อนเอาคนนี้ไปเลยเดี๋ยวเราไปเรียกเก็บบิลเมียเราให้อาจจะหายไปนานหน่อยนะ <laughs> ไปทำโทษเด็กดื้อโอเคลงไปแล้วนะมาไปไหนต่อจ๊ะเข้าสุสานนะโอเคเดี๋ยวเราปาหมอกเสี้ยวตามเขาไปก่อนเห็นเขาชิดมุมก็รู้เลยว่าจะดีดไปสุสานมาที่เปลี่ยวๆแบบนี้ น้องบ่าวคิดจะทำอะไรกับพี่บ่าวหรือเปล่าจ๊ะที่เปลี่ยวๆที่ว่าเท่ากับสุสานก็เปลี่ยวไปหน่อยคิดถึงพี่จนไม่เกี่ยงสถานที่เลยเหรอเนี่ยอาจจะเป็นโอกาสอันนี้ที่เราจะใช้อะฮะ ฮะ ฮะ ฮะนะนะอีคนนี้ไม่มีไฟวิวด้วยซ้ำแล้วฉัน ฉันจะบ้ากับตัวเอง
ทุกคน <laughs> นี่คือสารจากอนาคตค่ะฉากต่อไปนี้ความทรมานอย่างแท้จริงของคนที่ไม่เคยฝึกเล่นแจ็คอย่างจริงจังมาก่อน
เสียบิงด้วยแล้วตีไม่โดนด้วยโอ้โหน้องนายอี โอ้ย เบบีจะไปไหนเอ้าไม่อยู่หลังไม้ไม่ดักไม้หน่อยเลยพูดยังกับอยากให้นางดักไม้ไม่นะวิ่งไปไหนแล้ววะโอ้ยมันดื้อเว้ยมันดื้อเว้ยนายคนนี้มันดื้อเว้ยหนีอย่างเดียวเลยอะไม่ดักไม้เลยอะคนเป็นแจ็คมือใหม่มันเล่นยากนะเว้ย อันนี้ต้องโดนละโอ้ my god น้องนายอีฟอู้รอเดียวก่อน รอไปกี่รอบวะเนี่ย แต่ไหนๆก็จับได้แล้วต้องเก๊กหล่อ
แกล้งกันขนาดนี้อยากได้นะใช่ไหมฮะ Take your seat
สีที่ไม่ได้แปลว่าที่นั่ง
แรงดีมากเลยจ้ะเบบี
เอาซะพี่ขาวอ่อนเลย เออกลับไปหานอตันก่อนเขาอุตส่าห์เฝ้าหลุมให้เราตั้งนาน อ้าวไอเด็กสองคนสองคนที่เหลือนี่นะเพราะนอตันเขาก็ได้เชิดหุ่นอีกคนนึงละคือบทอัศจรรย์เมื่อกี้มันยาวนานถึงขั้นที่นอตันเขาได้เชิดหุ่นอีกคนนึงเลยอะขนาดเขาเป็นคนที่เฝ้าหลุมนะนั่นน่ะไม่ได้ออกมาไล่มามาไอเด็กมาสองคนสุดท้ายละอย่าให้ต้องเหนื่อยไปมากกว่านี้เลยครั้งนี้แหละผมจะกอบกู้ชื่อเสียงอืมครับมือตีก็ได้มันสั้นขนาดนี้ไม่ชินสักทีกับไอ้ระยะการตีไอ้แจ็คเนี่ยอย่างสั้นเลยคือก็ใช่แหละเมื่อกี้เราก็พลาดที่ไปเดินตีถอยหลังแต่แบบนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่นายอีฟไม่ห่วงนายก็ได้นะไอ้แจ็ค
อ้าวสรุปพี่ผิดเหรอเนี่ย
ใช่ผิดมาตลอดผิดทุกอย่าง
แหมแต่หนูก็แค่พูดถึงอีพี่แจ็คเท่านั้นนะไม่ได้หมายถึงแกรี่ด้วยเลย
เล่นพี่กากเองแท้ๆเลยมาพานใส่พี่อีก
ไม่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 ฟังไม่ฟังไม่ฟังความเห็นต่าง no no no
เสียงแห่งความเห็นต่างจงออกไปมันผิดที่ตัวละครมันตีสั้นฉันไม่ได้ควบคุมไม่ดี
อันนี้ผ่านมาพอดีเลยกำลังจะปิดคลิปเลยสวัสดีครับอุ๊ยแกรี่หล่อจัง